นี่ค่ะวันนี้บ้านสวนทรงรักทำกระชังปลานะคะ คุณหมอนามูคะสวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่คะโอ้โหบอสยืนท่าแบบสุดยอดเลยอ่ะจังก้าเลยท่าเนี้ย นี่ท่าบิ๊กบอสเลยนะเนี่ยนะ
ว้า อันนี้เอาตันไป
5 โมงเย็นพอดีค่ะ
ตันไปตอนที่จอง
นี่ค่ะคุณเชียน
จองโตย no
คุณเชียนกับบองโอ้ยพี่อะไรนะ
พี่อะไร
ตะลีตะลี
ตาลีอ๋อพี่ตาลีพี่ลี
อิตาลี
ตะลี
ตาลี
จะบ้าเลย
อิตาลี
อิตาลี
ประเทศอิตาลี
พี่ลี เซมอิตาลีนั่นแหละพี่ลี นี่ค่ะ
เยี่ยม เยี่ยม
ทำกระชังปลาค่ะ นี่ค่ะเราต้องเอาปลาขึ้นมา แล้วก็เอากระชังขึ้นมาทำใหม่
ปรังมันจะบ้า
หาโมงเย็นหาโมง
นี่ค่ะโอเค
นี่แต่ ธนูหัวใหญ่มันจะบ้า
หนาไปงอกันใหญ่พลอย
จ้า อ้วนนะอ้วนทางบ้านนะ
อ๋อ
แล้วค่ะ
อันเป็นอยู่ตะกร นะวะผ่านไตรเฮ้ยผ่านเศร้าไตรเฮ้ย
ผ่านไปเลยค่ะลงไปเลยค่ะ นั่นแหละ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะเรากำลังจะลงน้ำแล้วค่ะ เหยียบไปเลยยังไม่ได้ปลูก
ข้าวกำลังขึ้นอยู่นี่ไม่เป็นไรดอกนิดเดียวเอง
ใช่เดี๋ยวเขาก็ขึ้นใหม่ นี่ค่ะ โอเคลง นู่น <laughs> ต้นกล้วยคุณ ต้นกล้วย
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ได้
โอเค
ปะเดิมจี
นี่ค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดให้มันขึ้นใหม่
มันเธอสิเกาะ ขึ้นตระกูลกัน
โอเค ใช่ดึงไอ้ผักบุ้งออกก่อน นี่ค่ะลงแล้วค่ะ คุณเชียนระวังตลับเม็ดตกน้ำ
เดี๋ยวป๋าซื้อให้
เอาออกก่อน ซื้อนะมันซื้อได้แต่เสียดายเนาะยังใหม่อยู่เลย นี่ค่ะ
ตุ๊กตาทมจริงโอ้ย คนมุดไม่อยากราคาปรำรวยเลย
<laughs> ไม่มีปัญหา นั่นแหละ
ได้หรอกผ่านไป
นี่ค่ะเราจะเอาปลาลงแล้วค่ะ เนี่ยจริงๆอยากให้ลากตรงนี้เนี่ยเอาตรงนี้ลากไปด้วยให้หมดเลย นั่นเลยค่ะ
แต่เดิมเราเตอร์เตร เป็นต้นอยู่
จ้า นั่นลากไปเลยลากตรงนี้ไปด้วย ถูกต้องให้มันไปอยู่ฝั่งนู้น ดีเยี่ยมค่ะ แล้วทีนี้ก็จะรบกวนเอาไอ้ตระกูลใหม่ๆเนี่ยใส่ในนี้ให้ปลามันนอน ใส่ในกระชัง นี่ค่ะกระชังเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะเราได้ขวดน้ำของบุฟเฟ่อิงฟ้าค่ะขอบคุณมากๆเลยจริงๆเราจะเอามาทำฮอร์โมนไข่ทีนี้ได้ทำกระชังก่อน หมดพอดีค่ะ ร้านบุฟเฟ่อิงฟ้าให้ขวดน้ำมาค่ะ น่ารักมากเลย เราไปเป็นลูกค้าทานอาหาร โอเค นี่ค่ะลงไปแล้วอยู่ในนี้แหละลูก
นู่นไปแล้ว หายหมดเลย
ไปแล้วอยู่ในนั้นแล้วค่ะ นี่แหละ คุณเชียนกับคุณลีน่ารักที่สุดเลย
บานบอลทำไมเฮ้ยนี่ขับคมเนอะ
ใช่ทมลื่นๆ
คมลื่นๆ
โตเร็วๆ
โตเร็วๆ
จะได้ ทำอะไรนะลาบปลาดุก
น้องโจ้น้องเป็นพมนี่เหรอ
ใช่แล้ว
<laughs> อยากจะถ่ายใช้เลย
<laughs> คุณหมอน้ามูขามองเห็นไหมคะ
ไม่เห็นครับ
ว้าว ท้องฟ้าสวยมาก นี่ค่ะกระชังปลาวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝีมือคุณเชียนกับคุณ อะไรนะคุณลีเก่งมากๆเลยค่ะนี่ เก่งมากเลย คุณเชียนโชว์หน่อยเย่ <laughs>
ยังมีสองนิ้ว
คุณลีด้วยเย่นี่ฝีมือ
<laughs>
นี่ค่ะว้าว สุดยอดค่ะสวยงามค่ะนี่ แล้วก็ได้ขวดน้ำของร้านอะไรนะ บาร์บีคิวอิงฟ้าอิงฟ้าด้วย เนี่ยมาใส่ให้
ได้มาผูกให้มันลอย
ใช่ขอบคุณมากๆเลย จริงๆเราขอมาทำฮอร์โมนไข่แต่บังเอิญเรามาทำ
พอดีได้กระชัง
กระชัง ใช่ก็มีประโยชน์เหมือนกันขอบคุณค่ะ สวยงามค่ะนี่ โอเคสวยมากเลย
อนุดะโดดนามูโซ
นี่บ้านสวนค่ะ
นี่จองเชือก
ว้าวเดี๋ยวเราปล่อยปลานะคะ
ในจองกับมุ้ยพอ
เพราะกระชังมันจะดีตรงที่เวลาฝนตกเราไม่ต้องกังวลมันจะลอย ใช่เขาจะลอยขึ้นตามระดับน้ำ
แต่ขนมไม่ต้องจอง
น้ำลงเขาก็จะ
เดี๋ยวเวียนเลิกคุณเวีย
ลงไปด้วยน้ำขึ้นเขาก็จะลอยขึ้นธรรมชาติไม่ต้องกังวลเลย นี่ค่ะกระชังปลาบ้านสวนทรงรักนะคะ
นี่
ว้าวสวยงาม
ได้ชั่วจะน้ำเลย
ชื่อบ้านสวนทรงรักฟิลิพาร์ทค่ะ
น่ะ
นามสกุลคุณสามีค่ะฟิลิพาร์ท คุณเชียนไม่ใส่เข้าข้างในเหมือนเมื่อกี้เหรอ
ใส่ไม่ได้ยาว
ได้ไม่ใช่เหรอ
ถ้าเราไม่ถ้าตัดปุ๊บ กลัวมันจะไม่พอไงถ้าน้ำขึ้นมาถึงนี่ไม่พอนั่นน่ะ
อันนั้นไม่ต้องตัด ฝั่งนู้นไม่ต้องตัดเลย
เราปลูกไอ้แค่ทำให้มันลอยขึ้นได้
จ้า
ทำเป็นบ่วงไงบ่วงเวลานั้นมันก็จะขึ้นของมันเอง
จ้า อ้าวสวยค่ะ นี่เดี๋ยวรอเอาปลาลงนะคะ เดี๋ยวให้ชมต่อเนื่องค่ะ นี่ค่ะเอาปลาลงแล้วค่ะ
ណាមកជាលប៉ុណ្ណោះហើយ
แม่น่ะ
មកดูចាំទិញមួយថ្មីទៀត
นี่ไง ไปอีกไปอีก เหลือสัก อีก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 
สวยเลยรุ่นนี้
นั่นแหละ
យើង បានមក
กำลังโต
យើងបានមក
อันนี้ก็ประมาณ 20 กว่าตัว
ฮะ เกือบ30นั่นแหละ อู้โตเร็วมากเลยอ่ะ นี่ภูมิใจมากเลยนะเนี่ยเพราะไม่ตอนเราซื้อตัวเล็กนิดเดียวเอง
ตัวประมาณ2 เซน ไอเซนหนึ่ง
จ้า เล็กกว่านิ้วก้อยเราอีกอ่ะ อู้นี่เขาโตเร็วมากเลย
แม่เขาดูดีไง
ใช่แม่เขาดูแลดี
ไอ้ว้าว
ใช่ไหมคะคุณฝรั่งแมน
ขนมปังแมน
ฮัลโหลฮัลโหลโมนามู
Hello hello my love
โมนามูไปยืนกับคุณเชียนดิ
ប៉ុណ្ណោះហើយនេះ
ไม่ไปยืนกับคุณเชียนดิ โอเค
บ้า บ้า
เอ้าผู้ชายฝรั่งกับผู้ชายไทยไง Stay together 3 คน3 หนุ่ม3 มุม
No
เย้คำซาโอเคค่ะ
เย่
เย้รนาทาอย่างจีนอ นี่ค่ะปลาเรา นี่ค่ะคุณเชียน ตอนนี้ก็ทำสแลนให้เราเสร็จ ทำตะข่ายเลี้ยงปลาเสร็จตอนนี้ก็ปลาเล็กไปอยู่ในตะข่ายเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ตอนนี้กำลังจับ ดักตะข่ายเอาปลาตัวใหญ่มาค่ะ
อย่าเอ้ยจากไปโมง
นี่ค่ะ นี่ค่ะกำลัง หยิบปลาในตะข่ายนะคะ ไหนปลาติดยางคุณเชียน ได้ไหม แหมมันจะหลุดได้ไงมันต้องตึงๆไอ้ตรงข้างหน้านู้นยังติดอยู่ไม่ใช่บอก นั่นไงอันนั้นปลาอะไรหนู อ๋อปลาหมอปลาหมอตัวใหญ่ แต่ปลาหมอแปลงเพศนี่มันก็แปลกเนาะมันมีไข่ได้อะแต่มันไม่มีลูกใช่ไหม
อันนี้เตรียมกัน
คุณเชียนอันนี้ปล่อยเด้อ อันนี้คือปลานิล พี่เพิ่งปล่อยได้2 เดือนเอง
ปล่อยไปก็ที่ตรงนี้เลย
ใส่ในนี้ไหมใส่ในตะข่ายไหมในกระชัง มันจะกินปลาตัวเล็กไหม
เยี่ยมที่ว่าไม่ใช่ปลากินเนื้อนำที่ไหน
อ๋อมันเป็นปลากินพืช
มันกินอาหาร
อ๋อมันกินผักเนาะ
ถ้าเป็นปลาดุกเนี่ยไอ้นั่นแหละมันไม่แท้แหละ
นั่นแหละดูด้วยไอ้ปลาที่พี่เพิ่งปล่อยเอาใส่กระชังไปเลย อันนี้ปลาหมอเหรอคะ โอ้ปลาหมอตัวใหญ่
นี่หน้าเลย
โอ้ระวังหลุด
หน้าตรงนี้อยู่เลยเยี่ยมปก
นี่ค่ะปลาหมอ สองคนลงไปแล้วค่ะ ปลาหมอนี่ไข่ทุกตัวเลยอะ
ตอนนี้
ปลานิลเอาออกเอาเก็บให้ด้วยเด้อเลี้ยง